อ่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาทำการสอนเพิ่มผู้ติดตามกันนะครับเป็นโปรไฟล์ส่วนตัวของแพลตฟอร์ม Facebook นั่นเองนะครับผู้ติดตามตัวนี้จะทำการเพิ่มขึ้นยังไงนะครับก็ดูได้เลยนะครับโดยเว็บไซต์ตัวนี้เลยนะครับที่ชื่อว่า เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม นะครับหรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะครับถ้าใครสนใจเนาะในการเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามอ่ะเมื่อกดลิงก์ด้านล่างมาปุ๊บนะครับเขาจะให้กรอกชื่อผู้ใช้รหัสผ่านถ้าใครมีแล้วแบบผมก็สามารถลงชื่อใช้งานได้เลยแต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับกดสมัครใช้งานกันก่อนนะครับเขาก็จะให้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านทุกคนก็กรอกให้ครบถ้วนไปเลยอ่าแล้วก็ติ๊กช่องนี้นะครับเพื่อสมัครใช้งานกันได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ง่ายๆนะครับถ้าใครนะครับอยากลงชื่อใช้ด้วย Google นะครับหรือว่า Gmail ของเราก็กดในส่วนนี้เนาะอ่าก็ล็อกอินได้เลยนะครับแล้วก็ลงชื่อใช้งานกันได้เลยนะครับเมื่อสมัครกันเสร็จแล้ว อ่าแล้วเมื่อเราเข้าสู่ตัวเว็บไซต์มานะครับให้ทุกคนมาดูที่หัวข้อหมวดหมู่กันเลยอ่าหัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้นะครับก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าเป็น Facebook นะครับ TikTok ไอ จี อ่า YouTube Telegram Twitter แล้วก็เป็นอ่า Shopee นะครับเนาะก็มี Shopee ด้วยนะแล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ไม่ได้ขึ้นรูปเอาไว้นะอ่าแต่ก็มีเหมือนกันนะครับสามารถอ่านได้เลยนะครับเนาะสามารถเลือกได้เลยเขาจะมีเขียนเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์อะไรก็ว่าไปเนาะอ่าตามหัวข้อไปเลยนะครับผมก็จะมาเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะครับเลือกหัวข้อนี้แล้วดูตรงบริการ บริการนะครับเลือก rate ราคาได้เลยเขาจะมีหลากหลาย rate ราคามากเลยเนาะผมก็จะเป็นตัวแรกไปแล้วเจอคำอธิบายนะครับตรงนี้กับหมายเหตุให้ทุกคนนะครับหยุดอ่านก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้มีส่วนสำคัญในการสั่งซื้อมากเลยนั่นเองนะครับอ่าแล้วเจอหัวข้อลิงก์ลิงก์ง่ายๆเลยเป็นลิงก์โปรไฟล์นะครับที่เปิดผู้ติดตามเอาไว้แล้วนะครับทำการก๊อปลิงก์ด้านบนนะครับแล้วไปวางได้เลยเนาะแค่นี้เองนะ แล้วเจอหัวข้อจำนวนนะครับจำนวนก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มนะครับเป็นขั้นต่ำของทางเว็บไซต์ที่ อ่าจัดไว้ให้เนาะขั้นต่ำเขาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยก็ปั๊มไปร้อยหนึ่งนะครับอ่าพอค่าใช้จ่ายขึ้นมานะครับกดคำว่าส่งตัวนี้ได้เลย อ่าแล้วผมก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดเพิ่มขึ้นเนาะอ่าหลังจากการสั่งซื้อนะครับเราสามารถมาดูประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับประวัติการสั่งซื้อตัวนี้นะครับก็จะแจ้งให้ทุกคนรู้นะครับเป็นรหัสด้านหน้าเนาะรหัสด้านหน้านี้นะครับสามารถกรอกไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนใช้งานนะครับใช้ยังไงจะมีหัวข้อลิงก์นะครับค่าใช้จ่ายบริการสถานะของระบบก็จะบอกอยู่ในนี้นะครับทั้งหมดเลยอ่ะหัวข้อต่อไปนะจะเป็นการเติมเงินนะครับ
ก็ในส่วนของการเติมเงินนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ช่องทาง จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับคริปโต แล้วก็ Perfect Money นั่นเองนะครับอ่าใน สาม ช่องทางนี้นะครับก็จะมีคำแนะนำอยู่ตรงกลางเนาะก็ทุกคนสามารถดูได้นะครับคำแนะนำเขาให้ทำแบบไหนนะครับ ก็ดูได้เลยอ่าส่วนในของสแกน คิว อาร์ Code นะครับก็ง่ายๆนะครับ ดูตรงยอดเงินนะครับ ตรงนี้แล้วกรอกลงไปนะครับอ่าจำนวนไหนนะครับที่เราจะเติมเนาะก็กดคำว่าจ่ายได้เลย อ่ะพอจ่ายเสร็จแล้วนะครับหน้าต่างสแกน คิว อาร์ Code จะขึ้นมาทันทีนะครับให้ทุกคนทำการสแกนไว้เลยนะครับอ่าเมื่อสแกนแล้วนะครับ ยอดเงินนะครับ ก็จะเด้งเข้าด้านขวาบนตรงนี้ทันทีก็ประมาณอ่าสามสิบวินาทีนะครับ ไม่เกินหนึ่งนาทีแน่นอนนะครับ ยอดเงินจะเด้งเข้าเลยเนาะ อ่ะก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับในการเติมเงินเนาะอ่าแล้วก็จะดูต่อไปนะครับในส่วนของคำว่าตั๋วนะครับอ่าตั๋วตัวนี้นะครับที่ผม อ่าบอกทุกท่านไว้นะครับ ให้กรอบไว้เนาะก็เราก็สามารถเอามาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นเลขออเดอร์นั่นเองอ่าวางไว้แล้วก็ตามด้วยหัวเรื่องนะครับ เราจะมาติดต่อเรื่องอะไรแล้วก็พิมพ์ข้อความไว้ตรงนี้นะครับเนาะอ่าแล้วก็พิมพ์ไปนะครับ ว่าจะติดต่อขอเรื่องความเร็วหรือติดต่อเรื่องอะไรนะครับ แล้วกดส่งตัวไปได้เลยเนาะอ่าเดี๋ยวแอดมินเขาจะทำการตอบกลับมานั่นเองนะครับอ่าแล้วหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นหัวข้อบริการทั้งหมดนะบริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ สามารถดูได้เลย อ่าว่าเราต้องการบริการตัวไหนนะจะเป็นบริการทั้งหมดของอ่าในเว็บไซต์นั่นเองนะครับเนาะสำหรับ เอส เอ็ม เอ็ม Dollar นะครับก็จะมีอยู่อ่าเราจะมีนะครับเพิ่มยอดไลค์อีโมจิต่างละราคานะครับ เราก็จะสามารถมาดูได้ที่หน้านี้กับอ่าหน้าแรกเลยนะครับที่ทำให้ดูไปนะครับในหัวข้อหมวดหมู่นะครับ เราสามารถกดคำว่าดูนะครับ ตรงนี้แล้วกดสร้างคำสั่งซื้อได้ทันทีนะครับ มันก็จะมาเด้งไปหน้าแรกเนาะอ่าที่เราสั่งซื้อนั่นเองนะครับ อ่าแล้วหัวข้อสุดท้ายนะจะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนนะครับก็ง่ายๆเลยไม่มีอะไรยากนะครับอ่าถ้าเพื่อนคนไหนนะครับที่เราจะแนะนำไปนะครับ สนใจเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ เราเอาลิงก์ของเราไปเลยนะครับ คัดลอกลิงก์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้เพื่อนคนนั้นได้เลยนะครับ กดลิงก์เข้าอ่าของเรามาเมื่อไหร่นะครับอ่าแล้วก็เติมยอดเข้ามาเนาะเราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนนั้นเลยนะครับอ่ะก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ
อ่ะก็ถ้ายังไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ร้อยหกสิบห้า เหมือนเดิมลอง refresh ก่อนนะหนึ่งที อ่ะก็ร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับ เพิ่มแป๊บเดียวก็เพิ่มมาห้าแล้วนะแนะนำเว็บไซต์ไปแป๊บเดียวก็ให้ทุกคนทำการรอก่อนนะครับ เดี๋ยวยอดมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ร้อยเจ็ดสิบสองแล้วเนาะอ่ะก็ขึ้นเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับให้ทุกคนดูเนาะอ่าว่ายอดขึ้นเรื่อยๆนะครับได้แน่นอนนะครับไม่ต้องกลัว ถ้าใครน่าสนใจนะครับปั๊มติดตามนะครับปั๊มไลค์หรือปั๊มอะไรนะครับเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับเว็บไซต์ตัวนี้ช่วยได้แน่นอนนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างกดมาได้เลยนั่นเองนะครับอ่าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ